คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มื้อนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปปู่ฤาษีอินทร์ดำค่ะกำลังเฮ็ดขันน้ำมนต์เด้อค่ะเด้อปู่ฤาษีกำลังเฮ็ดขันน้ำมนต์อยู่ค่ะกำลัง
เลขถือกัน
ทำพิธีเฮ็ด
อันนี้10หน่วยด้วยค่ะ
ขันน้ำมนต์ขอโชคขอลาภค่ะ
บนเลย10 หน่วย
มื้อนี้ไม่ไล่บวงสรวงถวายผลหมากรากไม้ปู่ค่ะ
0กับ8 0กับข้างล่าง 8 3 4
อืม ข้างล่างกันเนี่ย อันนี้ข้างบน
บ่อันนี้บน10 หน่วยบนแต่ว่าเน้นหลัก10หลักหน่วย
นะ อืม
ขอโชคขอลาภที่ผ่านมาปู่ชีพขาว
อันนี้สอง
อะไร
ให้ถูกค่ะ
ศูนย์
อืม
5005ค่ะเลขเขา ของไม่ไล่เด้อค่ะเด้อปู่ชีพขาวให้ที่ผ่านมา
ถ้า 8 5 ถ้า8 5กับ8หลัก 10หลักร้อย
มีแฟน FC ทางบ้านมีโชคมีลาภกันหลายคนอยู่ค่ะ
นั่นบ่
มื้อนี้ก็เลยขอโชคขอลาภนำปู่อีก
8 3 ตัวตรง
ถวายผลหมากรากไม้ขันบายศรีขัน16ถวายปู่
เป็น 8 5คืออีนั่น
ไอ้นั่น เออ
แล้ว
ว่า
ไอ้นั่นมา
ก็มี ลูกหน่อยมาทางชุมแพมาถวายเทียนพรรษาถวายปู่นำค่ะ
อืม
แล้วก็แม่ถมค่ะ ยายอินค่ะ
อืม
มาถวายเทียนพรรษาให้ปู่
05 09 ไหม
1 0
อันนี้ปู่ฤาษีก็กำลังเฮ็ดขันน้ำมนต์ค่ะ
7กับ8เลย 8 7 8 ตัวเดียวกัน ว่าเขาหันไปหาไอ้หก อันนี้7กับ8อันนี้2
แกใส่รถ หลักหน่วยหลักหน่วยไม่มี5นะคะ ดับหลักหน่วยบนหน่วยบนไม่มี 5
โอ้โอ้หาแล้วอยู่บอก
5
อืม
มี5
ไม่เดี๋ยว
อันนี้ก็มี5
มันมาหลักร้อยได้ไหม
เอาใส่เอาตามตัว
ใช้หลักร้อย
เอาตามตัวตัวเดียว 03
เออ
80บ่มี
03
80 803ไปเตะใส่รถ
อืมอืม ตัวเก่าคือ 03 06 09
803ที่นี่แล้ว
อืม
71ดี
เป็นมันที่นั่นเป็นไปเลย
71
อืม
713
อืม
นี่ค่ะ713
อืม
เท่าไหร่
เดี๋ยว
เดี๋ยว713 บนนี้
เออ เออ
อันนี้เขาบอก โต๊ะโต๊ะดิ
เออ โต๊ดบน13คือ
มันคือมาจัง30มันบ่
อืม
มันจะมา30กับ83
อืม
คือเลข3ตัว830
อืม
ตัวซื้อคิดตัวซื้อ
เดี๋ยวให้เรามีก็ดี 03 สีเพิ่นแล้วให้
เอาแล่นรถ830ไป น่ะเนาะ คุณน่ะ มันยิ้มปุ้ยๆแล้วบ่น่ะ เดี๋ยวแม่กลับบ้านกันขอ ไปขอเรียกไอ้แม่ดีๆดูเอานอนๆเลย เขาสิบ่ฝัน
ก็ไปนอนกันเนาะ ฟันคอคู่ไปเลยเป็นน้ำปูข้างเดี๋ยวนี้ขึ้นกับปูหาย
ถ้ากันตีเลขให้ หลานผิด อันไปยืนอยู่หน้าบ้านพญานาคมาเข้ามือสั่นเอาไปยินพญานาคเป็นหยังเป็นเจ็ดเป็นเก้ามันมีตีใส่หาสั่น
ขอปูที่ไหนแบบ
ตีใส่อันเจ็ด
ตีแม่ใจ
เจ็ดหยังให้แม่7595สั่น
อ่า
บ่ตีใส่มือ
เป็น มาเกิดเป็นมา
เลขมันก็มีศูนย์หมด ศูนย์หาย ศูนย์หายมา มันมีอยู่ในขันหมด
นี่ค่ะเด้อขันน้ำมนต์ปู่ฤาษีทำพิธีเสร็จแล้ว
มา
เอ้ยเด็กตัวใดเนาะ
ซื้อล่างว่าต้องกลับก็ได้26โคโลเลย ผู้เดียว
26ติปู
บนอีหยังแล้วนะ
เก้า
เรียกตัวเทิงกับเขาบ่เก้ากับหกนี่
เก้าหนึ่งห้า 915หรือ 615
เออ เก้าหนึ่งหามันเรียกว่าหลายตัวเด้เลขมันมี
เก้าหนึ่ง
อ๋อ
สองตัว
เลขบน 915จดใส่สมุดนะ
ล่างซื้อได้คู่เดียว26คู่เดียว
เจอกันแล้ว
มันจะเป็นเก้าซะ
เลขบน915 615
สมุดนะ
ล่างเขาว่า29กับ26แต่ว่ามันจะว่า 26
ล่าง 26 29ค่ะ
เออท่านนั่นแหละลูก ว่าอะไรเด้
อันนี้ขันน้ำมนต์ของปู่ฤาษีอินดำนะคะเด้อ บน951 651
พากันเอา
เอามาเฮีย
ล่าง
นั่นแหละ
สองเก้า
26 29 ค่ะ
ถุงเงินมาใส่ ว่าเนี่ย225 บาทโอ้ 200 โอ้ 227 บาทซ้ำสินค้า
เก้า ที่ล่างอะไรเลย
สินค้า227 บาทเอาเรื่องใส่ในท่าน
เอ้ยนี่ขันน้ำมนต์
แล้วสีนั่นน่ะถ้าผู้ใดงวดก่อนเขาเจ้าบ่ใส่กัน
อันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์ของปู่ฤาษีอินดำเด้อค่ะเด้อ
227 บาท
เออซ้ำสินค้าลูกพอ
เป็น651ก็ได้เป็น951ก็ได้ค่ะนี่
ซื้อคู่เดียวแต่พอ26คู่เดียว
อันนี้เป็น26 29 ก็ได้6 กับ9ตัวเดียวกัน
ล่างอย่างเดียว
26 ล่าง
แต่มันขึ้นบนด้วยคิดว่าจำได้บ่งวดมันบอก26กับ 29
651 951 แล้วก็ 26 29ค่ะ
ขันมากสิเลขถือเราเรียกกันนะ
อันนี้เป็นขันน้ำมนต์ของปู่ฤาษีอินดำค่ะ
เรียกว่าหลายตัวเลย
จดใช้ตัวเลขใส่สมุดเนี่ย
เรียกให้ปู่เขียน
อ๋อ
จดไว้ให้
ยายยินเอาเงินมา
อันนี้เป็นขันน้ำมนต์ของปู่ฤาษีอินดำค่ะผู้ที่เพิ่นเฮ็ดทำพิธีมื้อนี้
เอา
เป็นเลขน้ำมนต์ปู่ฤาษีอินดำ951 651 ลาง2926ค่ะ
20 20เท่าไหร่ อันนี้
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อนี่เป็นตัวเลขอยู่ขันน้ำมนต์ค่ะนี่ เร็วเลขของปู่ฤาษีอินดำทำพิธี มื้อนี้ก็ของวันที่23กรกฎาคม2565ค่ะ ถวายผลหมากรากไม้ปู่ค่ะมื้อนี้ก็ขอโชคขอลาภต่อ ที่ผ่านมาเนี่ยของปู่ชีพขาวเขาค่ะ5005เต็มๆค่ะ อันนี้ก็เป็น ของปู่ฤาษีอินดำ
ที่ทางไปอยู่ที่ทาง
915 615
915 615 26 29
ตามตัวปังๆนะปู
อันนี้ เบอร์โทรแม่ไล่เลยค่ะเด้อ061 072 6897ค่ะ นี่ค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะแคปหน้าจอไว้แฟน FC ทั้งบ้านก็ได้ ของปู่ฤาษีอินดำ เพิ่นให้เฮ็ดขันน้ำมนต์ได้มื้อนี้แม่ไล่ทำพิธีบวงสรวงถวายผลหมากรากไม้ปู่ขอโชคขอลาภ ขันน้ำมนต์เพิ่นได้915 615 2629ค่ะ
ปูเลขล่าง
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อถ้าผู้เบิ่งบ่ทันก็ได้ จังใดก็มื้อนี้มาไล่ถ่ายคลิปของมื้อวันที่23กรกฎาคม2565จังใดก็ให้แฟน FC ทั้งบ้านให้รวยๆปังๆกันสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้ ขอให้แฟน FC รวยรวยรวยสาธุสาธุสาธุ